รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับบริษัททองสตูดิโอจำกัด
กอดรัด Field Trip
ร่วมกอดรัดโดย Isuzu Mu X รุ่นใหม่ The New Onyx
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกอดรัด Field Trip แขกรับเชิญของเราวันนี้
กอดรัดฟิลทริ ปวันนี้ บอกเลยว่าหนูสนิทกับเขาเลย จะบอกว่าเขาเนี่ยคือแบบเป็นแบดบอย
อืม
เป็นผู้ชายที่อบอุ่นน่ารัก
เล่นละครก็เก่งร้องเพลงก็เพราะ
ใช่ เป็น เอเอฟ
เป็นแชมป์นักล่าฝัน แต่วัน่นี้เขามากับใคร
ใช มากับโอ้โห น้องชายเขา
เฮ้ยพ่อ เขามากับพ่อวันนี้พ่อจะมาคุมประพฤติเขาเพราะคราวก่อนนู่นเขามาเขามากับแม่
อ่า นี่เขารอเราอยู่แล้ว ไปเจอกับเขาเลยดีกว่าค่ะ
ยูฮู วันนี้นะครับเราพากันมาเที่ยวแบบชิลๆชมวิวธรรมชาติกันที่ร้านต้นข้าวหอมคาเฟ่แอนด์ฟาร์มลาดหลุมแก้วปทุมธานีที่เป็นทั้งร้านอาหารนะครับแล้วก็ร้านเครื่องดื่มบรรยากาศชิลๆกลางทุ่งนาธรรมชาติแถมมีการทำไร่นาสวนผสมแนวเกษตรอินทรีย์ให้เดินชมอีกด้วยเรียกว่าคุ้มเลยวันเดียวก็เที่ยวได้
วิธีเดินทางมาที่นี่ไม่ยากเลยนะคะ ขับไปตามเส้นทางอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีค่ะ ผ่านตลาดละแหงร้อยปีนะคะ แล้วก็ขับต่อมาทางถนนเลียบคลองละแหงประมาณอีกสองกิโลเมตร พอพ้นโค้งก็จะเห็นร้านต้นข้าวหอมคาเฟ่แอนด์ฟาร์มเลยค่ะ
นี่แขกรับเชิญเราอยู่นี่แล้วคุณตุ้ยสวัสดีครับคุณพ่อครับ
เขารอเราอยู่ สวัสดีค่ะคุณพ่อ
นี่
คุณพ่อ คุณพ่ออะไรนะคะ ชื่อน้องอะไรนะคะ น้องเทียนน้องเทียน
น้องเชียนนี่ก็เล่นด้วย
วันนี้เนี่ยเรามาเที่ยวแบบชิลๆ ชมวิวธรรมชาติ
ถูกต้องเลยจริงๆเราดูแล้วเหมือนมีหลายโซนแต่เราไม่สามารถอธิบายได้เราต้องเชิญเจ้าของมาอธิบายดีกว่าขอเชิญคุณโอ๊ตเลยครับ
เนาะ ค่ะ เชิญเลยค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ะ
ับสวัสดีครับ
ับ อ่าคุณโอ๊ตฮะที่นี่มีกี่โซนอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ที่นี่จริงๆแล้วมีอยู่สามถึงสี่โซนครับผม
ครับ
ก็เริ่มต้นจากฝั่งนี้จะเป็นโซนการเกษตรผสม
อืม ค่ะ
อ่า
ผสาน
ครับ
อ่า
กับการเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงปูเลี้ยงปลาครับผม
อ่า ครับ
อยากรู้มากๆเลยค่ะว่าที่มาของร้านเนี่ยมาแบบนี้ได้ยังไงพี่เป็นแบบเป็นชาวเกษตรหรือว่าเป็นยังไงอยู่
อืมไม่นะครับ ก็คือเริ่มต้นจากน้ำท่วมใหญ่ปีห้าสี่หลังจากปีห้าสี่มาเนี่ยเดิมทีตรงเนี้ยเป็นศูนย์สวนมะม่วงตั้งใจว่าเฮ้ยเปิดร้านกาแฟเอาไว้มานั่งเล่นชมต้นข้าวข้างร้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ก็คือมีโซนบ่อปลาโซนเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับผม
โซนอาหาร
ครับผม
โซนคาเฟ่ด้วย
ใช่ครับผม
อ่าแล้วก็โซนที่ปลูกผักทั้งหมดเลย
ใช่ครับผม
อ๋อที่นี่เปิดปิดกี่โมงและปิดหรือเปิดวันไหนบ้างครับ
ก็คือตอนนี้เราเปิดทุกวันแปดโมงเช้า
อ่า
อ่าปิดก็หกโมงเย็นครับครับผม
ใครที่สนใจอยากจะมา ดื่มด่ำกับบรรยากาศกับอาหารอร่อยๆมาได้ทุกวันเลย
ได้เลย ได้มาได้ทุกวันเลยครับ
แล้วเมื่อกี้มีเห็นมีหมูแคระวิ่งอยู่ด้วย
ใช่ครับใช่ใช่
หมูแคระนี่คือเลี้ยงไว้กี่ตัว
ตัวเดียวเพิ่งได้มาตัวเดียวครับ
แต่แน่นอนครับคุณผู้ชมครับเช่นเคยเรามีของดีมาฝากอีกแล้วนะครับมีรางวัลมาแจกครับเพียงถ่ายภาพขณะดูรายการกอดรัด Field Trips ของเราในเทปนี้นะครับโพสต์และแชร์ภาพลงใต้คอมเมนต์ใน Facebook Anne Channel ภาพไหนโดนใจทีมงานรับไปทันทีเลยครับเป็น gift voucher จำนวนสามรางวัล
โอ้ได้ทั้งสามรางวัลนะคะอย่าลืมเซลฟี่กันเลยนะคะตอนนี้เลยค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณโอ๊ตมากๆนะคะ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับยินดีครับ
นี่แต่เดี๋ยวช่วงหน้านี่เราจะให้พ่อลูกคู่นี้เขาเมาส์กันเมาส์กันอย่างเมามันกับช่วงจริงหรือไม่จริง ป๋าเมาส์บอกว่าตุ้ยเป็นลูกขี้ฉาเห็นพ่อมีความสุขกับแม่ไม่ได้
เวลาทะเลาะกันเนี่ยเราเป็นคนเคลียร์
แต่
แต่พอเขาเขาดีกันเนี่ยหมาหัวเน่า
ตุ้ยเขาแบบท้อๆเครียดๆเขาเป็นยังไง
หนักนะ
กอดรัด Field Trip.